ที่นะคะเราได้ทำการนะคะรอบที่1ไปแล้วรอบที่2เราก็ได้พี่อุนะคะแล้วก็คุณครูสุจิรักษ์นะคะนั่นก็คือในเรื่องของบทบาทของ buddy ได้ให้ข้อเสนอแนะกับ Model Teacher ไปแล้วนะคะ Model Teacher ได้เอาไปทดลองใช้แล้วผลเป็นยังไงบ้างนะคะในส่วนของการ
อืม
ขับจากคำแนะนำที่พี่ๆแนะนำไปค่ะ
หลังจากที่ใช้สื่อแล้วเป็นยังไง
เอา
คิวเป็นยังไงบ้าง
เอาที่เอาขึ้นก่อน
ก่อย
สำหรับ
ที่ลืมต้นมัน
การใช้สื่อเพิ่มขึ้นมานะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าบรรยากาศในห้องดีขึ้น
อืม
อย่างสังเกตตอนแรกนะคะตอนที่สอนแบบโดยใช้กระดานอย่างเดียวการอธิบายอย่างเดียวโดยที่ไม่มีสิ่งอื่นมาช่วยเนี่ยเด็กก็ฟังแต่มันเข้าไม่ถึงมันไม่มีอารมณ์ของความตื่นเต้นแต่พอมีสื่ออย่างอื่นช่วยหรือว่าเปิดทีวีขึ้นมาเนี่ยความตั้งใจของเด็กจะเพิ่มมากขึ้นอาจได้ลองนั่งสังเกตดูเด็กเขาสนใจมันมีทั้งภาพและเสียงซึ่งทำให้เด็กตื่นเต้นเด็กแต่ละคนก็เพิ่มความสนใจขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับหน้าจอ
แล้ว
กับหน้าจออ๋อ
แล้วก็จดจ้องที่ภาพนั้นแล้วก็
จ้องแสดงว่ามันมี
ค่ะ
มีสมาธิในการฟังครูเพิ่มขึ้น
ก่อน
เอาในส่วนของผมนะครับในส่วนของผมเนี่ย จะชี้แจงหรือท้วงติงในเรื่องของการหาคำตอบนะครับ การหาคำตอบนี่คือให้เด็กได้คิดอย่างหลากหลาย คือยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาให้รูปภาพมานะครับ ถ้าให้เด็กแบบหาปริมาณของลูกบาศก์นี้ให้กว้างให้ยาวให้หนาหรือให้ลึกมาเนี่ยเด็กจะทำได้นะครับ แต่ ถ้าเราจะให้เด็กคิดจริงๆเนี่ยนะเราลองตั้งก็คือพอให้ภาพมาแล้วให้คำตอบเด็กเลย นะให้คำตอบเด็กไว้เราให้เด็กหาว่าถ้าคำตอบแบบเนี้ยไอ้ความกว้างมันเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่หนาเท่าไหร่
อืม
คำตอบออกมาหา
อ่า
ค่ะ
คือเด็กจะได้คิดที่มันเข้ากับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของแผนเนี่ยนะครับ
อันนั้นมันจะได้
เรา
ค่ะค่ะ
แต่วันนี้มันเริ่มต้น
ลอง ครับ
ค่ะ
เรียนก็คือสื่อเนี่ยยกตัวอย่างสื่อที่เป็นภาพอย่างเงี้ยถ้าเราจะให้เด็กมันเกิดความสนใจจริงๆเราเอากระดาษสี
แต่ส่วนนั้นมันต้องตอบเรื่อง
ทำกระดาษสีมาเราตัดภาพนะครับ ตัดเป็นรูปใช่ไหมครับเราให้เด็กสร้างเป็นรูปสามมิตินะครับทำเป็นรูปสามมิติแล้วก็ให้เด็กมันหาปริมาณ
ค่ะ
นะครับว่าบางครั้งเนี่ยแต่ว่าปริมาตรที่ออกมาเนี่ยเราสังเกตว่าตัวมันจะเป็นตัวเต็มเนี่ยมันจะเป็น12อย่างเงี้ยนะจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนเป็นจาก12เป็น 12.5นะปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กต้องมีองค์ความรู้เรื่องของการคูณทศนิยม
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติม เราไม่ต้องเอาตัวเลขเยอะเราเช่นตรงสูงนี่เอาเป็น 1.5 ตรงนี้เป็น 2.5 นี่เป็น 1.8 แบบนี้ครับ
อืมค่ะ
จริงๆในการพัก
มันจะได้เพิ่มทักษะของการคิดคำนวณขึ้นมาอีกทักษะหนึ่ง
ใช่ใช่ อืม
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีเสริมอีกในเรื่องของบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ
มา อืม
คือทั้งสองฝ่ายควรมีส่วนได้โต้ตอบกันไม่ใช่ว่าครูเป็นคนถามแล้วก็ป้อนอย่างเดียวเด็กควรมีโอกาสได้ตอบมากขึ้นแล้วก็มีการทบทวนคำตอบทบทวนคำถามเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนในการใช้ภาษาร่วมเข้ามาด้วยเกิดการคิดค่ะเพราะว่าถ้าการที่เด็กเฝ้ามองเฝ้าดูฟังอย่างเดียวก็ยังไม่พออาจจะมีการโต้ตอบให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมอืม อืม อืม